ที่พ่อพูดเป็นคำกลอน อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา แม้มีเกลือนิดหน่อยน้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล หมายความว่าอย่างไรคะพ่อ
คือเรื่องนี้นะขอให้ท่านผู้ฟังกดมือถือสิงคาลกสูตร มิตรแท้สี่จำพวก มิตรแท้สี่จำพวกเนี่ยคือ อยู่ในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏ เล่มที่16หน้า85เนี่ยอย่างกับผมเนี่ยขอ ประวนาตัว เป็นมิตรแท้กันแล้วกัน แล้วก็ เป็นมิตรแนะนำประโยชน์คือชี้ทางสวรรค์ให้ นี่นะ มิตรแนะนำประโยชน์คือชี้ทางสวรรค์ให้ แล้วก็มรรคผลนิพพานนะ ชี้ทางสวรรค์ให้เนี่ย รวมถึง มรรคผลนิพพานไปตามลำดับ เพราะว่าบนสวรรค์นั้นมีศาลาสุธรรมา มีพระอรหันต์ ที่ท่าน ยังไม่ดับขันธ์ปรินิพพานนะ มาแสดงธรรมเพราะว่าอายุบนสวรรค์นั้นยืนยาวนะ ทีนี้ก็ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสในมิตรสูตร ถ้าจะชักชวนใคร มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิต ก็ให้ชักชวนเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ และตรัส วิสาสาปรมายาตี ความคุ้นเคย เป็นญาติอย่างยิ่งนี่ไงความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติในที่นี้คืออะไรก็คือรูปนาม นี่ญาตินี่จะตามช่วยเราไปตลอด รูปนามญาตินะ ญาติเนี่ย รูปนามนี่ ตามส่งเราถึงโคตรภูยาน ประตูพระนิพพาน แต่ทรัพย์สลิงคาร เลือกสวนไร่นา กระบี่ถุงมือ สายสะพาย เงินทอง ตามส่งเราได้แค่เชิงตะกอนเท่านั้น เนี่ยมิตรดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยลึกเพื่อนคิดริษยาแม้มีเกลือนิดหน่อยน้อยราคายังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเลนี่อาจารย์ท่านว่าไว้ มิตรในที่นี้ก็ ขอพูดตรงๆว่าก็คือรูปนาม รูปนามเนี่ยตามส่งเราได้ถึงโคตรภูญาณ บรรลุนิพพานครั้งที่หนึ่งเป็นพระโสดาบันยากแสนยากไม่ใช่ง่ายๆแล้วยังปฏิบัติผิดเสียอีกไม่มีในพระไตรปิฎกไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะยากสักปานใด นี่ เพราะฉะนั้นนี่ ขอให้เรา จงมั่นคงในพระธรรม คำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เนี่ยมิตรไงมิตรคืออะไรขณะนี้ เรากำลังได้ยินเสียงนะ เนี่ยมิตรของเราก็คือรูปและนาม รูปก็คือสภาพไม่รู้คือเสียงที่มากระทบหู เกิดสภาพได้ยิน เรียกว่านาม เกิด รูปดับเสียงดับได้ยินก็ดับ ไม่หวนกลับคืนมาสู่วัฏฏะนี้อีก เสียงใหม่เกิดได้ยินใหม่ก็เกิดใช่ไหม ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี่ไง หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นสติปัฏฐานสี่เอกายโนอยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา มีหนทางเดียว ไม่มีหนทางอื่นตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชัด ใน มหาสติปัฏฐานสูตรอ่านอรรถกถาด้วย20เที่ยวแล้วจะร้องอ้อ ที่ถูกนั้นอย่างนี้นี่เอง และที่ ชี้แนะให้เพื่อนผู้ฟัง พิจารณาอย่างเช่นขณะเนี้ย พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ย ถูกตรงตรวจสอบดูได้ว่าไม่ผิดพลาด แม้เท่าปลายขนทราย จากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกะภิกษุอาพาธคือป่วยไข้ ในปฐมคิลานสูตร เนี่ยกดมือถือดูได้เลยไม่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นขณะเนี้ย เราพิจารณาได้มากมายเลยอะถ้าเราเข้าใจแล้วนะอาการกายเนี่ยมีทั้งวันนะ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานะ กับพริบตานี่ก็อาการกายลมหายใจก็อาการกาย อันหนึ่งเมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดๆก็ย่อมรู้ชัดอาการกายนั้น อย่างนั้นๆดังนี้ ยะถายะถาวาปนัสสกายโย ปณิหิโตโหติตถาตถานังปชานาติ นี่ไงอาการกายเรากำลังกระพริบตา พิจารณาลงไปไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่ตั้งแต่เช้ามาจนถึงขณะนี้ นี่ฟังผู้บรรยายกำลังพูดอยู่นี่ไม่ได้พิจารณารูปนามเลยก็หลงลืมสติ พิจารณาลงไป หลงลืมสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้กำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามพิจารณาลงไปขณะนี้กำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้กายสบายไม่ได้เจ็บป่วยอะไรพิจารณาลงไปสบายกายไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ สบายใจไม่ทุกข์ร้อนอะไรพิจารณาลงไปสบายใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง ใช่ไหม รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนี่รอดจากอกุศล อวิชชาหรือโมหะเคี้ยวกิน ถ้าเราไม่พิจารณารูปนามตามวิภังค์ภาคที่สอง ภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่78หน้า786บรรทัด2ไปค้นดูได้เลยจากห้องสมุด นี่นะครับขอให้เพื่อนชาวพุทธจงเป็นผู้มั่นคงต่อพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ แล้วถ้าเรามีเพื่อนดีเนี่ยเราจะมีจิตใจสบายเพราะเราอยู่ในธรรม อยู่ในคำสั่งสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะที่เราพิจารณารูปนามหรือสติปัฏฐานเกิดเนี่ยสติเป็นโสภณะสาธารณะเจตสิกย่อมมีเจตสิกอื่นๆเกิดร่วมด้วยอย่างน้อยรวม19องค์ธรรม ตรวจสอบดูได้จากพระอภิธรรมมัตตสังคหะปริเฉทที่2บทที่2หรือเล่มที่2เจตสิกปรมัตถ์นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความสุขกายสุขใจใช่ไหมตลอดเวลาเลยเพราะเราอยู่กับรูปนามเกิดดับเกิดดับ ตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของถูกละ แล้วเราจะไปทุกข์ใจอะไรอ่ะไม่มีที่เราเจริญสติปัฏฐานเลยจะไป ฆ่าตัวตายหรืออะไรเนี่ยน่าเสียดาย ทรัพยากรมนุษย์นะ ที่ผู้รับผิดชอบทางสังคมเนี่ย ไม่ได้สอนชาวพุทธเราในทางที่ถูก ถ้าเจริญสติปัฏฐานอยู่เนืองๆคือเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจิตใจจะ ชุ่มฉ่ำเยือกเย็นอย่างยิ่งเพราะมี มี อย่าง19องค์ธรรมเนี่ยใช่ไหม จิตปัสสัทธิกายปัสสัทธิจิตละหุตา กายะละหุตาโอ้มากมายเลยต้องไปค้นในพระอภิธรรมมัทธสังคหะ จึงจะแตกฉานในคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปที่ไหนรูปนามมีอยู่ขณะนี้ ท่วมหัวท่วมหู อ่าน มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาให้เข้าใจไปขอถ่ายเอกสารที่ไหนก็ได้ไม่กี่ตังค์อ่ะ แล้วก็เอามาอ่านสัก20เที่ยว นะอ่านแล้วก็ตรึกตรองตาม ตรึกตรองตามเนี่ยว่าโอ้โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองไอ้ที่เราปฏิบัติมา20 ปีนี่โอ้โห <laughs> ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่พระองค์ตรัสนะไม่ใช่ปฏิบัติยังไงก็ได้ไม่ใช่ ตรัสว่าถ้าฟังจากใครแล้วมาเทียบไงเทียบในพระสูตรสอบสวนในพระวินัยคือพระไตรปิฎกอะ เอาเพียงพระสูตรเดียวอะมหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาเนี่ย จะทิ้งข้อปฏิบัติอื่นหมดเลยไม่มีอะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้อะ แล้วเอามาสอนกันได้ยังไงอะ ใช่ไหมเนี่ยสังคมไทยจึงเป็นอย่างเนี้ยคนฆ่าตัวตายกันทุกวันเลยน่าเสียดายทรัพยากรมนุษย์ไหม ถ้าเราสอนชาวพุทธเราให้ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ย ชาวพุทธในแคว้นกุลุ นิวเดลีปัจจุบันเนี่ยจะเจริญสติปัฏฐานกันเป็นปกติไม่มีมาหลับตาเดินช้าๆ เป็นปกติตรวจสอบดูได้พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่14หน้า259ใครไม่เจริญถึงเจ้าจะเป็นอยู่ก็เหมือนถึงเจ้ามีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายแล้ว เมื่อตะกี้นี้ถามคุณแม่จ๊ะ คุณแม่เจริญสติปัฏฐานข้อไหนแต่คุณแม่อึกอักอึกอักตอบไม่ได้เปลี่ยนจากคุณแม่เป็นเจ้าทันทีเลย <laughs> ดูถูกอ่ะโอ้โหว่าแกนี่แย่เหลือเกินพระพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นมาเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกแต่นี่มัวไปหลับ หูหลับตาอยู่ที่ไหนไม่รู้ก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเขาบ้างเลยเพราะฉะนั้นสังคมในสมัยพุทธกาลนี่ บรรเจิดเพลิดเพลินไม่เละเทะเหมือนสังคม ในบ้านเราเพราะอะไรอ่ะเพราะเราเอาคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพี้ยนให้ปฏิบัติผิด พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้แต่เอามาปฏิบัติบาปไม่รู้จะสักเท่าไหร่กล่าวตูพระตถาคตนี่มันเป็นฉันนี้นี่แหละเพื่อนชาวพุทธทั้งหลายเจ้าข้าเอ๋ย